สวัสดีครับ นี่คือโปรแกรมมวยไทย 7 สีอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม ขอบอกว่าน่าสนใจมากๆ มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 นะ เป็นคิวของสายบี คู่หนึ่งนี้น่าสนใจมาก โรเล็กวอปัญญาไวนะ วันนี้เจอศิลาชัยสจแมนเมืองระยอง โอ้โห ถือว่าเป็นคู่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือ สายบีมวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 รอบ 16 คนสุดท้ายนัดแรก ส่วนคู่ที่ 2 นะ ฉลามเงินสิงห์มาวินเจอบรรลือศักดิ์เล็กนะ อสนิทพันธ์โอ้โห นี่เป็นการเจอกันของนักสู้จากสายเหนือนะ บรรลือศักดิ์เล็ก เจอฉลามเงินนักสู้จากแดนใต้ ส่วนคู่สามน่าสนใจมาก เป็นต่างศึกต่างสาย ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะ เจอสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้โอ้โหคู่นี้แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ ส่วนคู่เอกโอ้โหการกลับมาช่องเจ็ดนะ ถือว่าเป็น มาช่องเจ็ดอีกครั้งของดามนะ หลังจากเคยชกไว้ที่ช่องเจ็ดวันนั้นสวยงามมากๆ ชนะน็อกยก3นะชนะน็อกยก 3 วันนี้มาช่อง 7 อีกครั้งหนึ่งต้อนรับการมาเยือนของฟลุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตโอ้โหมวยคู่นี้ซีดซาดซีดซาดถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายที่น่าชมมากๆ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม เดี๋ยวหงแดงจะหล่นวิเคราะห์บทวิเคราะห์ดีๆ เสิร์ฟส่งตรงถึง FC วันนี้รู้จักเป็นออเดิร์ฟไปก่อนว่านี่คือโปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมนะ โปรแกรมการแข่งขันยังไม่มีการปรับเปลี่ยน โอเค